อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องเล่น Media Player นะครับ หรือว่า HD Player เป็นตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานและต่อสายเข้ากับโปรเจคเตอร์กันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ เท่าขนาดเท่าฝ่ามือผมพอดีนะครับ เป็นตัวเล็กกระทัดรัดมากนะครับ เป็น HD Player HD Media Player นะครับ ข้างหน้าก็เป็นเมนูอะไรต่างๆ ที่สามารถกดได้นะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เสียบสายไฟนะครับ อันนี้ Component อันนี้ เอ วี ไอที่เหลืองแดงขาวออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ HDMI ตรงนี้ก็ วี จี เอ ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัวเครื่อง แล้วก็มีรีโมทนะครับ มีรีโมทมานะครับ กดได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์มาเป็น อะแดปเตอร์ของต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ตัวนี้มาใช้ไฟไทยนะครับ ก่อนที่จะทำการใช้งานนะครับ ในกล่องมันจะมีตัวนี้มา เราก็จะต้องทำการเสียบลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ก่อนที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือ แล้วก็มีสายที่เขาแถมมามีแค่นี้นะครับ อย่างอื่นไม่มีนะครับ สายที่แถมมาก็คือตัวเหลืองแดงขาวตัว เอ วี ตัวนี้แหละครับ ที่ว่า เสียบเข้ากับทีวีรุ่นเก่านะครับ ก็สีเหลืองแดงขาวเส้นนี้ <coughs> ก็เสียบเข้าตรงคำว่า เอ วี นะครับนี่ครับคำว่า เอ วี ก็เสียบเข้าไป ตรงนี้เหลืองแดงขาวก็ไปเข้ากับตูดทีวีนะครับ ที่มันมีมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของ Component นะครับ Component ก็จะมีอีกรูหนึ่งนะครับ Component ก็ฝั่งนี้รูเดียวก็เสียบเข้าไปได้เลย ตัวนี้ก็ไปออกสัญญาณทีวี สัญญาณภาพอย่างเดียวนะครับ Component จะเป็นสัญญาณภาพอย่างเดียวนะครับเอาละ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบเครื่องให้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะต่อสายนะครับ คุณผู้ชมจะต้องมีฮาร์ดดิสก์ตัวเก็บไฟล์หนังของตัวเองไปหาซื้อมาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวแบบนี้นะครับ นี่คือฮาร์ดดิสก์นะครับเขาเรียกว่า external hard disk ที่มีไฟล์หนังอยู่ในนี้เรียบร้อยอยู่แล้ว คุณ ผู้ชมท่านใดที่จะซื้อไปจะต้องไปหาไฟล์หนังมาใส่ external hard disk เอาเองนะครับ ตัวนี้ ไม่มีแถมมานะครับ ตัวนี้ต้องหาซื้อเองนะครับ ย้ำต้องหาซื้อมาเองนะครับ แล้วก็ สาย HDMI นะครับ ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ให้มานะครับ แต่ผมก็เอาก็จะลองด้วย HDMI แต่นี่ HDMI แบบนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมท่านใดจะซื้อไปก็ไปหาเอาเองนะครับ นี่เขาเรียก HDMI เพราะว่าในเครื่องไม่ได้แถมมา แต่ผมจะใช้ทดลองกับ HDMI นะครับเอาละครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องนะครับ อันดับแรกเลยอย่าลืมนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ต้องเสียบก่อนนะครับ เพราะว่านี่มันเสียบไฟไทยไม่ได้นะครับ แบบนี้ต้องมีตัวแปลงแบบนี้ปุ๊บนี่ เสียบเข้าแบบนี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อสายทดลองให้ดูกันเลยนะครับ ก็เสียบสายเข้า ตรงอะแดปเตอร์มันก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับอะแดปเตอร์ในการเสียบสายอะแดปเตอร์ปุ๊บ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ผมก็จะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ผมลองด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จริงๆมันต่อได้หลายอย่างมากนะครับ ก็ วี จี เอ ก็ได้ เอ วี ก็ได้ Component ก็ได้ แต่ผมจะต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทางร้านไม่ได้แถมมานะครับ ต้องไปหาซื้อเองนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ของผมเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปผมต่อกับเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะมาเข้าตรงนี้ แล้วก็ออกจอตรงโน้นนะครับ อ่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวผมจะเสียบฮาร์ดดิสก์ผมนะครับ เสียบฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ก็เสียบเข้า ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ อ่า เสียบเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กไฟทันทีครับ ปุ๊บ นี่ เมื่อเสียบปลั๊กไฟขึ้นมา มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าไม่ติดก็ใช้รีโมทกดได้นะครับ แต่มันก็ติดมาอัตโนมัตินะครับโน่นแหละครับ ออกไปแล้วครับ นั่นแหละครับ อ่า มันเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ
แต่ช่วงล่างมันเจ็บมาก
นี่มันเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
หูไฟหงนายพูดอะไร
นี่ครับ มันเล่นอัตโนมัตินะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ stop นะครับ stop อ่า ทีนี้ไปดูเมนูตรงนั้นนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับ ซ้ายมือสุดก็คือ browse นะครับ นี่ใช้รีโมทนะครับ จะใช้รีโมทกดเครื่องหมายมาทางขวาแบบนี้ ถ้าเราจะ หาไฟล์หนังเราให้เรามากดที่คำว่า browse อ่าไฟล์ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือสุดแล้วก็กดใช้รีโมทกด enter เข้าไป พอกด enter เข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปเจอ ยู เอส บี แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด enter เข้าไป ก็จะเห็นไฟล์หนังต่างๆนะครับ นี่ครับเป็นไฟล์นี่ เดี๋ยวผมจะลองเล่นไฟล์สักไฟล์หนึ่งให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองลองเล่นไฟล์สักไฟล์หนึ่งให้ดูก็แล้วกันนะครับ เอา Fast Fast เก้านะครับ ตัวอย่างนี่ผมลอง ผมลองทดสอบการเล่นไฟล์ให้ดูนะครับ นี่ครับ
Stays the same in this low life.
อ่า stop นะครับ เดี๋ยวผม stop วิธีการ หาไฟล์ก็จะหาได้สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือทางซ้ายมือสุดคำว่าไฟล์นะครับ แบบที่สองอันที่สามนะครับคำว่า movie เห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์ฟิล์มหนังก็กด enter เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เห็น ยู เอส บี ก็ enter เข้าไปอีก enter เข้าไปอีกนะครับ หรือโอเคเข้าไปก็หาไฟล์หนังที่เรามีเลยได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเก็บไว้ที่นี่ที่ screen test ผมก็จะเข้าไปหาไฟล์นะครับ อ่าเนี่ยครับเข้าไปหาไฟล์แล้วก็ กดทดสอบกดให้มันเล่นได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็เล่นได้นะครับ
Amarendra Baahubali यानी मैं।
นี่ครับก็เล่นได้ปกตินะครับ ตัวเล็กๆจิ๋วแบบนี้แต่ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับอ่าทีนี้ ถ้าจะเอาเสียงออกลำโพงนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมแต่ก่อนอื่นผมมีลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธเฉยๆนะครับผมก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาเลย อ่าเปิดเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้ให้หาสายแบบนี้นะครับหาหาสายที่มันหัวแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ
Battery fully charged.
คือแต่ว่าตัวตัวแบบนี้จะเสียบเข้าตูดมันนะครับแต่ออกไปแล้วเนี่ยแล้วแต่ว่าท่านใดจะเอาไปเข้าลำโพงอ่าเอาหรือเข้าแอมแบบไหนแต่ของผมจะใช้ลำโพงตัวดำๆแบบนี้ก็คือเป็นลำโพงบลูทูธเนี่ยเสียบเข้าตรงนี้นะครับ อ่าคำว่า เอ วี นะครับ คำว่า เอ วี ตรงนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเสียบคำว่า เอ วี นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นแอมก็ต้องเป็นแดงขาวออกไปนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นลำโพงเล็กๆแบบนี้นะครับอ่าผมจะเสียบนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่า ทีนี้ก็เล่นไฟล์หนังนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลองเล่นไฟล์หนังให้เสียงมันออกลำโพงตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวลำโพงมันจะออกลำโพงตัวใหญ่นะครับทีนี้อ่ะมาทดสอบ นั่นก็คือวิธีการ เล่นไฟล์หนังแล้วก็เอาเสียงออกลำโพงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะลำโพงไม่ไม่มานะครับต้องขยับหรือสับเปลี่ยนข้างทางนะครับอันนี้ลำโพงยังยังยังไม่ดังนะครับยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบใหม่นะครับถอดสายสลับข้างใหม่นะครับ
ఆయుధ గౌరవ సమర్పణ.
เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอ วี ลำโพงไม่มานะครับเดี๋ยวจะปิดลองใหม่นะครับเดี๋ยวผม stop นะครับ เดี๋ยวผม stop แล้วก็จะปิดเครื่องอ่าปิดเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ ปึ๊บนี่ผมจะปิดเครื่องเพื่อเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับเพราะว่าบางที ถ้าเราเปิดเครื่องอยู่ไปเสียบเลยบางทีไม่มานะครับเดี๋ยวจะลองเปิดใหม่ให้มันเครื่องปิด กำลังปิด power off อยู่นะครับ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เลยครับทีนี้ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับตัวนี้เครื่องนี้มันเล่นอัตโนมัตินะครับมันค้นหาไฟล์แล้วก็เล่นอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดมันไม่เล่นอัตโนมัติเราก็ไปหาได้ครับนี่ครับมันเล่นอัตโนมัติ
โจนาธานอยู่ที่ห้องโถงนายไปทำอะไรที่ห้องครัว
เราก็ต้อง
อ่ะ
หลบซ่อนตัวสิไม่รู้อะไรถ้าเกิดเรื่องเขาต้องมาห้องครัวแน่นอนนี่เอาเศษสัตว์ลงไปเลยสิสองหมดแล้วดีใจสุดชวนติดปากไปเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ เสียงยังไม่มานะครับยังออกอยู่ที่โปรเจคเตอร์อยู่
โอ้โห ขายังกระตะเกียบ
อ่ะเดี๋ยวจะลองใหม่
แลกใส่กระโปรง นายรู้จักไหมแฟชั่นคืออะไร
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนสามารถใส่กระโปรงได้ ขนาดกูเป็นกระเทยกูยังใส่กางเกงเลย
Battery fully charged.
ทำให้เสียชื่อดีไซเนอร์หมด ต้องมาถูกมันทำลายใช่ไหมชลาชน ใช่แล้วสุภชัย นายก็ไม่ต่างอะไรกับพวกฆาตกรฆาตกร
เห็นนะครับ
ตอนนี้ฆาตกรอยากฆ่ากระเทย
ลองดี
นี่อยากฆ่ากระเทยจริงๆนะเนี่ย
นี่หวังปูเอ้อ
กระเทยอยากตายหรือไง
เสียงไม่มานะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสายอื่นดูนะครับ เดี๋ยว ผมหาสายอื่นๆก่อนนะครับ
ใช่
นี่มาดามถ้าผมเชื่อคุณนะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายอื่นลองดู
ผมก็ไม่ใช่หวังปู้เอ้อแล้ว ใช่แล้ว
อาจจะเป็นที่สายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม มาดามเปลี่ยนช่องเถอะ
ทำไมล่ะ
นี่มาดามผมขอถามคุณหน่อยนะ ทำไมคุณจะต้องส่งหวงเฟยผมมาเป็นคู่หูผมด้วยอ่ะ
มีอะไรไม่พอใจเหรอ
ก็แค่ไม่เข้าใจอ่ะ
เพราะนายเป็นคนใจร้อน ส่วนหงเฟยหงเป็นคนเก่าแก่มีชื่อเสียงในกองตำรวจ คู่กับนายได้พอดี
เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหยุดคลิปไปแป๊บหนึ่ง
ต้องรอให้ยื่นเกิดยื่นไก่แล้ว
อ่ะคุณผู้ชมครับผมลองลองแล้วเมื่อกี้นี่มัน เสียบเข้าไปมันไม่ดังนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูใหม่นะครับ ว่าเป็นที่สายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ
ไอ้เฉินหูนี่หว่า
เดี๋ยวลองเสียบใหม่นะครับ
คนร้ายเฉินหูไม่เจ็บ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อยู่ที่ไหน
ผมสั้นคนนั้น ใส่เสื้อสีดำ
อ่ะตรงนี้
เดินมาทางนี้แล้ว
อาจจะ
ใช่เฉินหู
สัญญาณผิดพลาดอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่สัญญาณเสียงไม่มานะครับ
อีกเนี่ย
มาแต่สัญญาณผมจะถอด
ลุย
ถ้าถ้าอย่างเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าต่อตรงนี้ไปเข้าตรงตูดเครื่องเล่น Media Player สัญญาณเสียงไม่ออก เรามาต่อที่โปรเจคเตอร์ได้นะครับ โปรเจคเตอร์จะมีคำว่า audio out นะครับ ให้เราเสียบเข้าไปเลยนะครับคำว่า audio out นะครับ
ปีแล้วรออีกหน่อย
อ่านี่ครับมันก็จะมา
อีกหน่อยแล้วแค่ไหนอ่ะ
มันก็จะมาที่ลำโพงนี้เหมือนกันนะครับ
รอฉันเกษียณก่อนก็พอแล้ว รอแกเกษียณฉันแก่ตายพอดี
นี่ครับลำโพงมาเสียงมาที่ลำโพงนี้แล้วนะครับ
การจัดงานพิเศษคืนนี้โชคชะตาได้กำหนดไว้แล้วจะเริ่มณบัดนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ถ้าเราต่อสัญญาณเสียงที่ตรงนี้ไม่ออกนะครับ
ขอเชิญทุกท่านมาลุ้นกัน ผู้โชคดีของเราคืนนี้เป็นใครนะ
สัญญาณเสียงยังไงมันก็มากับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มา เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วมาเข้าที่
คือ ชายท่านนี้ค่ะ
โปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเสียบเนี่ยครับ อ่า สัญญาณเสียงตัวนี้นะครับ เราต่อไปเข้าที่ลำโพงแบบนี้ เราก็มาเสียบที่คำว่า audio out ได้เลยนะครับ นี่ครับ เสียงมันก็จะมาที่นี่เหมือนกันนะครับ เสียงก็ เสียงก็จะมาที่ลำโพงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือวิธีการต่อสัญญาณเสียงกับโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอันว่า รีวิวเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับเจ้าเครื่องเดี๋ยวผมถอดสายก่อน อ่าสำหรับเจ้าเครื่อง Media Player ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ เท่าฝ่ามือพอดีนะครับ
ความโง่
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ซื้อไปก็เอาไปลองใช้ดูนะครับ คุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่ง ลองตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่มานะครับ สัญญาณเสียงไม่มานะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ต้องต้องดูที่คำว่า เอ วี นะครับ ผมก็ดูนะครับ เอ วี นะครับ เอ วี ปึ๊บ มาไหม ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต่อเหมือนที่ผมบอกนะครับ ต่อที่โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดอีกรอบหนึ่ง
Battery fully charged.
หูไฟหงหูไฟหง
อ่ะก็เป็นอันว่าจบการรีวิวนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้าตรงนี้สัญญาณเสียงไม่มาก็ให้
ไอ้ยะ
มาต่อที่โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ